Game over ว่ะเฮีย ด่านแม่งใหญ่เกิน สู้ไม่ไหวอะ
มันอยู่ที่ว่ามึงอะยังอยากสู้ต่อหรือเปล่า ถ้าอยากเนี่ย ก็แค่เรียกทีม พวกกูพร้อมจะสู้แบบมึงอยู่แล้วเว้ย เลิกกันทั้งที่ยังรักอะมันเจ็บกว่าเลิกกันเพราะหมดรักนะเว้ย
แต่เอาจริงๆผมไม่รู้เลยว่ะว่าแม่งใช่ความรักจริงๆหรือเปล่าอะ
ทำไมอะ
มันไม่มีอะไรชัดเจนแต่แรกอะผมเหมือนเป็นนวัตกรรมใหม่ที่บอสไม่เคยเจอ ส่วนผมก็มีความสุขที่ได้กวนตีนบอส แม่งเลยไม่รู้ว่าเป็นความรักหรือว่าเป็นแค่ความรู้สึกดีๆที่แปลกใหม่สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Die with My Food ASMR วันนี้เราจะพาทุกคนมากินไก่ทอดสุดแซ่บ
มึงทำอย่างนั้นทำไมวะ
โอ้ยพรุ่งนี้ กูนอนโซฟาแล้วกัน
แล้วกูนอนไหนวะเนี่ย
นอนตรงนี้ก็ได้ครับพี่แหลม
ไอทีมันจะไม่ตื่นมาฆ่ากูใช่ไหมเนี่ย
นอนเร็วพี่แหลม นอนได้แล้วนะครับพี่แหลม ไม่ต้องคิดมากนะ
นี่มึงพูดกับกูหรือละเมอวะเนี่ยไอโซ่
ไม่ได้ละเมอ แค่ลืมตาครึ่งเดียว
ขอบใจมึงมากนะเว้ยไอโซ่ กูแม่งโคตรรักพวกมึงเลยวะ
เฮ้ยโซ่ของกูเว้ย กูรักได้แค่คนเดียวมึงก็ใจ
โอ้
ก็ดูเรียบร้อยดีนะครับ
น้องเช โอเคไหมลูก
สบายมากครับ เออเจ๊ ผมฝากประเมินใบมหาลัยให้ผมหน่อยสิครับ
ได้สิ
น้องเชใกล้ฝึกงานจบแล้วเหรอ
ครับ อาทิตย์หน้าก็จบแล้วครับ
อ๋อ ได้ค่ะบอส
บอกว่าไงอะเจ๊
บอสอยากได้กาแฟอะ แต่ว่า อยากได้เหมือนเดิม
เอ้ยเดี๋ยวผมไปซื้อเองครับเจ๊ ว่าจะลงไปข้างล่างอยู่แล้วอ่ะจะได้ทีเดียวเลย
ฉันคงจะโชคดี ยิ่งกว่าใคร